นะคะ ถ้าย้อนไปเมื่อปี สี่เก้า กระแสที่มาแรงคืออะไรคะ คอลโลฟิลเคยทานไหมคะ อ่าเคยแต่เราได้ทำไหม ไม่ แต่เราก็เลยไม่รวยค่ะ ต่อมาค่ะ ปี ห้าสอง ค่ะ กลูตาไทโอนนะคะ เป็นยังไงคะ ฉีดทากิน ขาวใสภายใน เจ็ด วันชอบไหม ชอบ ครูกล้วยก็ชอบ แต่อันนี้ drop ไวเพราะว่าอะไรรู้ไหม ฉีดเกินโดสตายค่ะ ถ้าตายแล้วทุกคนทุกท่านจะอยากทานต่อไหม ไม่แน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะ ปี ห้าสาม ค่ะ สินค้าที่เป็นกระแสของ L-Carnitine รู้จัก L-Carnitine ไหม อ่า รู้จักแน่นอนมากับกาแฟที่ชื่อว่าอะไรคะ Nature Gift สุดยอดเลยนะคะ เราเป็นผู้บริโภคเท่านั้นนะคะทำให้หุ่นดีค่ะอันนี้นะคะ กระแสมาแรงค่าการตลาดเป็นหมื่นล้านเช่นกันค่ะ ต่อมาค่ะปี ห้าหก กระแสของคอลลาเจนนะคะ ผงขาวๆ ชงกับน้ำกลิ่นเหม็นคาวมาแรงนะคะ แรงจนกระทั่งเซเว่นเอามาผสมกับน้ำขายให้เราเห็นไหมคะ คนที่จับกระแสก็รวยกันมากๆในช่วงนั้น ต่อมาค่ะ ปี ห้าแปด กระแสของสเต็มเซลล์ เห็นไหมคะ อยากรู้จักสเต็มเซลล์ไหม อ่า สเต็มเซลล์เหี่ยวแล้วทำให้ตึงอะชอบไหม ชอบชอบ แต่มันแพงค่ะ มันแพงมากๆเลย โคตรแพงเลย คนธรรมดาอย่างเราทำไม่ได้ แต่ท่านประธานของเรานะคะ มาจากสเต็มเซลล์ท่านทำสองปี สามปีนะคะ ท่านรับไป สี่สิบ กว่าล้าน โคตรรวยเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ปี อ่า ปี หกสาม ค่ะ เป็นกระแสของ เอส โอ ดี บวก เอฟ ไอ อาร์ ก็คือตัวต้านแก่ต้านชราและก็สแกนจุดเสื่อม เสื่อมตรงไหนวิ่งไปตรงนั้น ไม่เสื่อมไม่ไป โอเคไหมคะ อ่า นี่แหละค่ะ โค้ชพี่น้ำมนต์ของเรานะคะ โค้ชเบอร์หนึ่งท่านมาจับตรงนี้ท่านโคตรรวยเลยนะคะ ตรงนี้เลย และก็ปี หกเจ็ด ค่ะ ปีนี้เป็นกระแสของอะไรคะ เทโลเมียร์ค่ะนะคะ ซ่อมไม่ใช่ซ่อมเฉพาะเซลล์ ซ่อมลึกถึงระดับ ดี เอ็น เอ นะคะ ระดับเทโลเมียร์นะคะ เซลล์ต้นกำเนิดของมนุษย์เรา ฟื้นฟูสุขภาพดีอายุยืนด้วย นี่คือกระแสนะคะ แล้วถ้ากระแสมาแล้วเราจะทำช่วงไหนมันถึงจะได้ตังค์นะคะ หนึ่งถึงห้า ปีแรกเป็นยุคของผู้นำค่ะ ทำเล่นเล่นโคตรรวยเลยเพราะอะไร ค่าการตลาดมันอะไรคะ เยอะค่ะ แปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าไม่ทำช่วงแรกไปทำช่วงที่สอง หกถึงแปด ปีนะคะ ช่วงนี้นะคะ อ จะรวยเพราะอะไร มีคนทำไปแล้วค่าการตลาดอยู่ที่เท่าไหร่คะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองนะคะ เราอาจจะรวย แต่บางคนบอกว่าเจ้าทำไปก่อน ไปทำปีที่เก้าเป็นไงคะ รวยไหม ไม่รวย เป็นได้แค่ผู้แห่ตามซื้อกินซื้อใช้เท่านั้นเอง อยากถามทุกท่านว่า ถ้าจะทำเดอะแจมต้องทำในยุคไหนคะ อ้าว ผู้นำ ชวนทุกท่านมาเป็นผู้นำค่ะ รวยแน่นอนเลยทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นะคะ นี่แหละค่ะ แล้วนวัตกรรมที่คุณครูกล้วยจะมาแบ่งปันตรงนี้นะคะ